สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวหลอยพี่น้อง อยู่อันอยู่ทงอยู่ไฮนาพี่นะเนาะอยู่ทงนา มกป่าซิวหังกันแล้วพี่น้อง มกเอาป่าซิวไว้เนาะ มาไว้ให้คุณยายบายเขา บอกน้องเมยนะไปเลี้ยงงัว เมย ปลูกทั้งป้าพี่เด้อเลย งัวนะปลูกทั้งป้าพี่เด้อ มันเอ้าพี่น้อง
อืม สมองมันช้าไปหน่อย
มกต้นปลาซิวจ้าพี่น้อง
จมยังยาย
คุณยายมาแล้วคุณยาย
อ้าวไปบอกให้ลงมา
เอาคุณยายก็มาบัดที่นี่
จะลงมายังกินปิ้งปลา
มากินมกปลาใช่ไหม
อองตีให้อีเมยไปออกแลน
อันนี้ปลาซิวพี่น้องกำลังมกเนาะ สองต้นมกใส่ใบตองกุ้ง
มันหอม
ใส่ปลาขะแยงหน่อยหอมๆเลย
มาเด้อจ้าคุณยาย กินหมกปลาซิวแล้วก็ตำถั่ว ปิ้งปลาเข็งปิ้งปลาขาวปิ้งปลาขอบปิ้งปลาจุก
จะพ่อจัง
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
จะพ่อจังบ่มีหยังอยู่เพียงมากินเบิด
เมื่อวาน
บ่มีอีหยังไม่เท่า
แล้ว
บ่มี
เขาก็ลงมาลักกินอยู่ลุ่มไปแล้ว
บ่มีอีหยัง
บ่มีหยังให้เขากินที่
เอา
ไปเห็นป่าตายตัวนึงในทาง
ว่าเลยว่าบ่มีอีหยังเขากินชีคุณน่ะป้าโตว่าได้ยังไงวะ
<laughs> บ่มีหยังมากินซีนบ่
เออ
คุณยายบอกเห็นป่าตายตัวเดียว
คุณยายลงมา
กินแล้ว
ไผก็ลงมาลุ่มเบิด
เห็นป่าตายตัวนึงเรา
แม่น
เอา
อยู่ถึงมันก็เลยจังเงียบกินชิมจังหน่อยเหลือแต่น้องทำกับแม่
เขาโหกันมาพี่เบิร์ดพี่น้อง
มันข้าวแซ่บพี่น้องขออนุญาต
เดี๋ยวไปยาม อ่ะนะ ใส่ลี่อยู่ในอันในห้องหน้านี่พี่น้องในนาซิมอนนี่ นาซิมอนพรไซนี่ มันเป็นทางน้ำ ใส่แย่งบ่ฮัม ใส่ในแย่งพี่น้อง ปะหน้าแทนมันบ่มีบอนใส่เด้ พอหน้ามันรูปอยู่บอนเดียวก็เลยไปใส่น้ำกันอยู่พุ่น ใส่ในทางนี่ให้หน้านี่เนาะ
แต่นี่แต่นี่ลูก
โอ้ก็ใส่บะซองมันก็ได้แหละ แล้วไปใส่เบ็ด ใส่ทางเดียวนึงซิมอน อืมปลาซิว น้ำมันบ่ได้แห้งให้เนาะ จับจิกออก เอาเอาเอาตกแล้ว อืมค่อยสั่นลง ลงอยู่บ่
ไม่ไม่ลงเลย
ชันออกครับ มันคาแยง โอ้ นี่ปลาซิว หากะเห็นแสงแดดเนาะ หากะมีแดด เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งบ่มีไผลงมาฝ่าอุโต้ง มีแต่เจ้าของคันมาเขามาเอาพี่น้อง ขี้หลัก ยายมาเฮ็ดหยังกับ
พี่น้อง
สวนอีกแล้วนี่เนาะ
โอ้ยน้องเอ้ยเขาลักเบิดมาแต่งแนวแม่นะผูกไว้ให้เชือกตรงเต้งต่างๆมันนะ
อื ม
นี่นะ
ขี้ลักเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องโอ้ย
บ่เขาเอาเมื่อวานนี่บ่ได้เอาเมื่อคืนนี่ เบิ่งห้อยมันมันอันนั้นเลย มันหมาดเลย
พวกบ่ได้รับได้นอนนั่นแหละพี่น้อง
ห่อไว้พี่น้องเอ้ยนี่นะนี่
มาหลักมักแตงแนวอีแม่
เจ้าของเขามาเอาจนเบิดเล้ย
โอ ยเนาะ มันงามเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นเก็บกินนะก็แย่งหมากขี้ลานเอาไว้กิน
บ่เขามาแต่งบักลายเมื่อเขามาเก็บมันนั่นดิ
หมากงามนะเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนว
เอ้า มามาแต่งไปใช้เบิดเขาเอาเบิดเลย
เขามาลักเบิดบัดสิ
เห็นแต่เชือกแล้ว
ใช่
นี่มันบ่ได้ไม่ห้อยห้อยเมื่อวานนี่แม่วะเนาะ นี่เมื่อวานนี่
จักเบิ่งบ่ออกเพราะมันฝนตก
เบิ่งออกนี่ ผูกไว้จื้อหดเชือกนี่ไม้ไว้ไม้ไว้หมากแนวมันเลยขางนะก็เอา
เพิ่นไม้ไว้ มันเป็นตาใจหายเลยแม่เขาบอกว่าให้เด็ดใบมัน
มันเห็นหมากมันถึงจะมาเอาเบิดแล้วเด็ดใบมัน
โอ้ยแนวใดเขาก็เอาแม่ เด็ดออกโลดใบมันลายมันบ่ค่อยเป็นหมาก ผู้ขี่ลากนะกันผู้จอบลากนะกันจอบอยู่เจ้าปลูกเพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย
พอเฮ็ดแนวก็บ่ยั่งแล้วแบบนี้นะมาลักจนเบิดเนาะ
นี่ หน่วยงามๆยาวๆจังสิ
ห้องบ่ได้ปลูกได้พังยังตั้งตอนตั้งต่อหาหลักพี่น้องเอ้ย
ต่อจอบกินจอบลาก
บ่ได้ปลูกน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่ต่อหาหลักอู้ ปลูกบ่อยากแล้ว
เก็บไปขายนะก็หมากงามนะก็เอาไว้เฮ็ดแนวเพิ่นน่ะพี่น้อง มื้อน่ะก็มื้อห่อข้าวน่ะก็เก็บไปให้ญาติพี่น้องอยู่ผู้ละหน่วย มันหลายคนเนาะ
นี่นี่นี่หมากบางใหญ่เฮ็ดแน่เพิ่นก็มาเอานี่
เจ้าคือจื้ออีแม่มักมักแตงมักลายมา
จื้อแล้วของของไม้ไว้คือเนาะผูกเชือก
เออเราหมายไป
ผูกเชือกไว้เพิ่นเพิ่นมาเอา
ปิ่นมาด้วยแม่มักแตงคือเฮ็ดสับลาบอยู่แม่ แม่ปิ่นมาดู
มันเรือแต่นั้นนี่แล้วเพิ่น <laughs> เพิ่นเอาแล้วเรือแต่นี่แล้วนี่
เพิ่นมาแย่งมักแตงผลผลิตเพิ่นเพราะว่ามาเขาหลัก
แม่ว่าเฮ็ดแนวหมากบากใหญ่ๆหนึ่ง
เฮ็ดจังไดได้เนาะคนผู้จอบหลักก็จอบอยู่ บ่ได้มีเวียกอิหยัง
ตั้งต่อหาหลักก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังคืนมาตั้งต่อ
โอ้ยเอาไปกินซะดอกหมากนี่
หาเลาะหลักอยู่
ขี้คร้านปลูกก็ไปลากกินตัวเนาะแนวมันง่ายเนาะพี่น้อง
โพดโพ
ปลูกบ่ขี้คร้านโทษคร้านใส่พุ่นนี่เนาะ ลักกินกันแนวมันง่ายพี่เนาะ นี่มันสิบ่เป็นตาลักจังใดพี่น้องมันเป็นตาลักบ่นี่ มันงามมันก็เป็นตาลักตัวเนาะ
หมากบากใหญ่เด่น
โอ้ยเฮ็ดอุ่นโตนอยู่
เด่นเห็นทำมองเอานี่นี่
ไม่ใจขวัญมันนะ
นี่ นี่ นั่น
อ๋อเพิ่นไม้ไว้พี่น้อง
ไผสิบ่เห็นเนาะ
อืม หมากงามๆก็เก็บไปเลยแม่เอ้ยจะเอาไว้อีก
บ่แล้วว่าเฮ็ดแนว
ไว้เฮ็ดแนวอีกเลย
สิใส่มาเบิ่งแม่สิมัดไว้พี่น้องเลยนี่
เอาเสื้อไปตุ้มให้
มันสิบ่ได้แนวบ่ หมากแนวก็มาลักก็อย่าเอาได้หมากแนวนี่ผู้ผู้สิลักก็ได้
อืม ข้าวบ่สนดอกแม่ มันหวาน
เรียกว่าลัก เรียกว่าดูลัก การปลูกก็ต้องต่อหาลักพี่น้องเอ้ย
เอาไว้จักสามหมากก็พอแล้วแม่เอ้ยแนวก็ได้
แล้วคิดไปหมาก
เอาไว้หลายแท้
ยกก็จะปลูกไว้ลายปีหน้า มีเงินเข้ามายังไงนี่แม่มัดปักแตงนี่ ไม่เท่าก็มาง่มลกหยาแม่เอ้ย
แม่คืนคืนแม่ มันบ่เบิดดอก ให้สะบุนเน็บเดี๋ยวนี้อันนี้ อ่อนซ้อนมักแตงพี่น้องมันหมากใหญ่งามขาวคักมักแตงก็ได้
ได้เลยหมาแห้ง
ป๊าด
นะ
แม่เด็ดออกใบมันนะแม่จะจะเอาไว้
เด็กก็ได้ทางลุ่มพูน
ใบมันหลายผู้ เพิ่นไม้ไว้จังซี่แล้วเนี่ยมาไม้ไว้
อะไรมันอยู่หกเขาก็บ่เห็นดิ
เขาก็เห็นคือกันแล้วแม่เอ้ยไปสิบ่เห็นเฮ็ดตรงเต้งมันขาวของผู้จอบหลักเขาก็เอาซ้ำพอกินเขาแหละเนาะ คันเขาเอาไปขายยันบ่เหลือแล้ว
คืนมาตั้งต่อหาหลักจักหลักป่าบ่จักหลักบักแตง
รักทุกอย่าง
ทุกอย่างหลักนะ อย่ามาดูหลักเดี๋ยว บ่เฮ็ดคือหมู่บ่เฮ็ดบ่ปลูกบ่พังคือหมู่ตั้งต่อหลักคนเฮาก็แนวนี้ก็มี
อืมยายรวยจมพี่น้อง สิว่าอย่างไรลักหดไม้ในหน้าพี่น้องเอ้ยเอาไปจนบ่ได้เห็นหา เฮ็ดที่สลอยถ่ายนะ
ฮะ
ขโมยก็ได้จอบลัก
เว้าแล้วกูหลักกับน้องบ่ได้ไก่กันเนาะ ไก่บ่ไก่คือไก่บินพอไก่บินตกคือเพิ่นว่า
หูอีดอกคนหลักนะพี่น้องมันหักบ่มีหลักฐาน คนผู้เก่าอ่ะ
ผมเคยลักเขาพอบ่ได้ก็ลัก
นี่พี่น้อง
เฮ็ดไปเฮ็ดไปขายเพิ่นสิอยากให้เนาะ
เอาไปขายเราบ่ต้องไปแจกดอก ปลูกส่วนสิได้กิน ไปขายเอาเงินเจ้านั่นล่ะ นี่ มักแตงขาว
ห่อไว้
กำลังใส่ขี้หนูพี่น้อง มีคนขโมยไปแล้ว <laughs> มักแตงพัน ผู้
บ่ฝนตกลายก็มันซีดเบิดแล้ว
อันนั้นมักถ้วยยำย่างอยู่
ฝนตกแห้งแล้วก็ซีดเบิดหมากมันก็สิได้ป้า
มันซีดเด้
น่ะซีดเบิดหมากเด้คนมันดกก็ดอก
ผู้คุณยายนี่แม่ขึ้นแม่ ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
โอ้ย
งามอะไรแม่ อืมสิบ่สะอ่อนจังไดนี่นะ เมื่อจะบ่ต้องเอาไว้แนวลายดอกเขาก็เอาไปคือเก่าแม่ จะเก็บมาไว้กินโลด เบิ่งในมักถั่วนะพี่น้องแม่น้องเมยปลูกยังจังว่าดกกระดอกกระเดีย เก็บเก็บอยู่ตลอดได้เนี่ยกินก็บ่ไหวแล้วก็เอาไปขายนำผู้
ปิดไปนำ
ให้คนนำขายนำกินนำก็ยังบ่ไหวแล้วเนี่ย นี่ แม่มัดไว้พี่น้องหมากได้เพิ่นสิเฮ็ดแนวนะ โอ้ยมันสิอยู่บ่ยายเอ้ย คันอัดอัดงัวยังพอว่านี่อัดคนแม่เอ้ย โอ้
ไปไปอันนั้นนี่ให้เขาก็แห้งเห็นคัก
แม่เขาเจ้าบอกให้เจ้าอันเด็ดใบมันออกหลายๆมันจะเป็นหมากดกอันมันค่าใบมันงามนำใบมัน หมากแตงนั่น มันงามโพดพี่น้องมันเลยบ่ดกมันงามโพด
ดกแล้วมันพ้นตกลายมันก็ซีดนี่
ฝนตกหลายดอกดอกมันก็บ่อยากจับ
เด็ดดูแถวหลุม
เด็ดเอาโลดใบมัน เด็ดให้มันบางแม่
โอ้มาเบิ่งหมดหมดนะป้าโตมาแตงว่ะ มาเบิ่งมันนี่ห่วย เกี่ยงอุชุด พ่อเขาวาดนี่ คืนวานรู้จักกลางเว้นเขาก็จะมาเอาอยู่บนกลางเว้นเนาะ
จักแล้ว
กลางเว้นเขาบ่มาเอานะเขาพวกเยื่องกลางคืน
พวกบริลาไปนอนเลยขนาดก็ได้
ป้าว่าเขาก็จะกินเบิดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่เอ้ยบ่ต้องจงดอกฮอดยามแล้วก็ไปซื้อเอาในมาปลูกเอา จงไว้กับเขารักก็เจ้าก็เสียดายคือเก่า ปิดใบมันออก
มันเลยงามงามพี่น้องเอ้ย
ปิดขึ้นแล้วก็ให้หัวหน้าเอาเมื่อนี่ เพิ่นมาแย่งผลผลิตเพิ่นพี่น้อง <laughs> มาแย่งแล้วก็จมไปนำก็รัก
จมไปน้ำแล้วน้ำหมากใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดเลยก็จมไปน้ำ ปิดไปน้ำจมไปน้ำ
ปิดขึ้นแต่เสื้อให้บอกกี้เอาเมื่อพุ่นอยู่บ่เนี่ย
เราเอาเมื่อแต่เดียวนึงนะ
ให้เราเอาเมื่อแน่ ในเที่ยงก็กินมันก็บ่ไหว ใส่ห่อข้าวนะครับ ยังยังอยู่ในเฮือนน่ะ มันหมากใหญ่นะกินหมากหนึ่งเพื่อสิเบิดเนาะ ว่าให้บอกกี้เอาเมื่อนี่
ลุง
แล้วก็ปิดขายอยู่มือก่อนนะพี่น้อง
ปิดใบซะก่อน
อีแม่แล้วปิดขายอยู่เด้
เฮ้ยพอดีกินทำแซ่บ
ขายนำ
ห่อไปน้ำพี่น้องเอ้ย ห่อหมากแนว
กรอบหวานหวาน
นี่ เบิ่งแม่ในหลักฐานนี่ แม่ปิดไม่จะเอาง่วงออกน้ำเด้อ
ปลานี่น้องนี่ก็ยุ่มยุ่มอยู่ด้วยเนี่ยปลา ปลาเค็ง ใบมันหลายแฮงมันงามนำใบมันนะ เด็ดออกแล้ว ปิดมือห่อข้าวนะก็บักหลายหน่วยหนึ่ง
ขาง ยังคือจุกง่วงบ่ โอ้โอ้โอ้ คิดว่าโอ้ได้ห่อเขาแล้วมันลายหมดนั่น
เดี๋ยวก็ห่อข้าวสารอีกสิบห้าวัน
มันบ่มันพ้นตกลายมันก็สิพ้นเนาะ
อืมมันบ่จับดอกมันหล่นแม่ ปะ พอแล้ว
แม่คือมาทอน
อีแม่ป้ายคุณคุณแม่ผู้ งุบงุบจอยนา จ้า เดี๋ยวบักหลายหนึ่งแต่หาหกหมาพี่น้อง ความสุขบ้านนา เบิ่งแน่น่ะ มักถั่วกะ ดกดกเลยมักถั่วกะหลายเฮง
แล้ววังหนึ่งค่ะ
มื้อเช้านี่ก็เด็ดมื้อเช้านี่ก็เก็บ เก็บทุกวัน แม่มาเด้อมาเด้อ พี่น้องจ้าเดี๋ยวมานี่สลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศเลยเพียงเท่านี้เนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องบรรยากาศกับมืดฟ้ามัวฝนฝนสิมาเลยเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องจ้าไปแล้วสบายดี เก็บน้ำจมน้ำอีแม่ก็ได้เข้ามาลักแต่งแนวพันธุ์เพิ่น